กันออกแบบแล้วก็บ้านในฝันเขาแบบเออมันมันได้เริ่มต้นแบบเริ่มหนึ่งสักทีอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่มากนะไม่มากก็ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรคือเอาแบบ บ้านรู้สึกแค่รู้สึกว่าบ้านมันต้องอยู่แล้วแบบ happy อบอุ่นอยู่แล้วสบายใจผมสบายใจคุณแม่อย่างนี้แค่นั้นนั่นแหละครับผม สไตล์เป็น ใช่ใช่ก็ก็เป็น modern ครับสไตล์ modern ครับแต่ว่าห้องอย่างคุณแม่จะชอบเป็น modern English สไตล์แบบที่บ้านใบเฟิร์นอะแม่แม่จะชอบมากไปดูเป็นอังกฤษอังกฤษหน่อยก็ จะมีส่วนของเขาที่ผมให้เขาแบบเอ่อแม่ออกแบบเองเลยแม่อยากได้อะไรยังไง ครับ ครับ ก็คือความจริงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบ้านเนี่ยเป็นความตั้งใจที่แบบสร้างเริ่มออกแบบเริ่มคิดเริ่มพูดคุยมาได้ประมาณสองปีแล้วครับสองปีแล้วก็ ทีนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเราเราต้องสร้างแต่งทีเดียวเสร็จตุ้มทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ยคือเราเอาเรื่องโครงสร้างให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วก็เรื่องการตกแต่งภายในยังไม่ต้องเสร็จหมดเพราะผมเชื่อว่าจากที่คุยกับพี่ๆหลายท่านลุงดุ๊กพี่บอยพิษณุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอยู่ไปแต่งไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ budget ของพวก interior อะไรทุกอย่างเราก็ยังไม่ต้องลงแบบเต็ม เราเอามาทำประโยชน์แบบช่วยเหลือโรงพยาบาลช่วยเหลืออะไรได้ก่อนนะตอนนี้ก็ก็ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวในอนาคตค่อยค่อยว่ากันครับเผื่อมีสปอนเซอร์ที่ไหนใจดีแบบเฮ้ยน้องนายอยากให้แบบวันนี้มาวางในบ้านเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่เลยอะไรก็ได้ <laughs> ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่คือคือบ้านบ้านหลังเนี้ยคุณคุณแม่ผมจะเป็นเหมือนแบบให้ผมเอ่อจัดการคุยนู่นนี่ประสานดูนู่นทุกทุกอย่างแล้วเหมือนแม่เป็นซีอีโอที่แบบคอยเซ็นอนุมัติอย่างเงี้ย <laughs> แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราเริ่มต้นทำเองมาแบบเป็นปีแล้วอะเพราะฉะนั้นการ step แบบก่อสร้าง step แรกเราก็อยากทำเองก็เลยขอพี่เขาแบบ สามถังครับ <laughs> เทปูนลงเองในเสาอย่างเงี้ยก็ก็ดีครับแบบเหมือนผมรู้สึกว่าแบบอยากทำเองทุกขั้นตอนอย่างเงี้ยฮะ นั่นนะ ครับ ครับ จริงๆเรื่องฤกษ์เนี่ยผมเห็นในเออฤกษ์ผมเห็นฤกษ์ใน Instagram ของพี่หมอช้าง <laughs> คือพี่หมอช้างแกจะน่ารักมากแกจะแบบแชร์ฤกษ์ว่ามีรถออกวันนี้มีสร้างบ้านวันนี้ไหว้วันนี้อะไรแกจะเขียนแบบทุกเดือนเนี่ยผมก็จะแบบติดตามฤกษ์ของพี่หมอช้างเนี่ยใน Instagram แล้วก็แค่นั้นเลยก็จิ้มวันที่พี่เขาพี่เขาพิมพ์มาว่าเป็น ฤกษ์เกี่ยวกับบ้านเนี่ยครับแล้วก็ นั่นแหละก็แจ้งพิมพ์พี่สถาปนิกทีมพี่ผู้รับเหมาก่อสร้างอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมเชิญ พราหมณ์มาแค่คนเดียวเองครับแล้วก็ที่เหลือก็คนละไม้คนละมือฮะพี่ปาบู เอ่อที่เป็นแบบคอยเป็นเพื่อนแม่ผม พี อาร์ ดูแลอะไรก็จะแบบขนกล้วยมาให้เอาผลไม้มาให้พี่คนนี้เอาพานมาให้คนนี้เอาโต๊ะมาให้อะไรก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือแค่นั้นเอง เออจริงจริงๆผมแบบไม่ได้ไม่เตรียมอะไรพี่ๆเขาช่วยกันเอามาครับแบบพี่คนนู้นเตรียมหัวหมูมาเตรียมเอ่อทองหยิบทองหยอดมาอะไรเงี้ยผมไปถึงแล้วผมก็ตกใจเลยว่าโอ้ยของกินเยอะมาก <laughs> แต่พอเสร็จแล้วผมก็แจกจ่ายให้พี่ๆที่เป็นทีมงานผู้รับเหมาก่อสร้างทุกคนแบบช่วยกันกิน <laughs> นั่นแหละฮะ ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ฮะ อ๋อ จริงๆผมเคยคิดเรื่องนี้นะเรื่องอายุ ยี่สิบห้า ปีแบบได้ยินมาตลอดว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเบญจเพสนู่นนี่อะไรแต่ตอนเดือนสามผมไปปฏิบัติเอ่อตอนเดือนสามผมไปปฏิบัติธรรมของท่านโกเอนก้ามาเป็นคอร์สเอ่อสิบ สิบวันนะครับซึ่งก็ มันผมรู้สึกว่าเออเออมันทำให้ความคิดผมบางอย่างเปลี่ยนไปนะแล้วก็จากที่แบบเชื่อเรื่องเบญจเพสมากก็ไม่ได้ไม่ได้เชื่อมากมายขนาดนั้นมันเป็นเหมือนแบบคำที่เราตั้งขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ยยี่สิบห้าปีเบญจเพส แล้วพอเราไปตอบโต้อารมณ์แบบเหมือนตอบโต้มันก็จะสะท้อนสะท้อนเข้าตัวเราว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยเบญจเพสสิ่งสิ่งนี้คือเบญจเพสนี่ก็เบญจเพสแล้วมันเหมือนมันเราไปมองหาแบบสิ่งที่มันจะเป็นเบญจเพสเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ผมผมเชื่อเรื่องทฤษฎีแรงดึงดูดว่าแบบคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นอะไรที่เราคิดมันจะดึงดูดเข้ามาอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออไม่ไม่ไม่ได้งมงายอะไรแต่ว่าแค่เราต้องมีสติให้มากขึ้นมีสมาธิกับสิ่งที่ทำอะไรพวกเนี้ยซึ่ง หลังจากออกมาจากออกมาจากปฏิบัติธรรมก็โอ้ผมรู้สึกว่าเออโชคดีมากที่แบบเราเราให้ของขวัญตัวเองในการแบบเข้าคอร์สเนี่ยครับผมอืม เออ ไม่ไม่ได้มีแบบว่า เออเป็นจะเพศเราต้องไปแก้ชงนู่นนี่ต้องไปเออเขาเรียกอะไรต้องไปบูชานู่นนี่อะไรไม่ไม่มีขนาดนั้นนะครับผมผมก็ รู้สึกว่า ไม่ไม่ได้แบบคือไม่ได้ไม่ได้เชื่อแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเราแค่มีสติกับทุกสิ่งที่เราทำอะไรแค่นั้นดีกว่าแล้วก็ตั้งรับว่าเออปัญหากับความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเข้ามาก็ค่อยๆมีสติแก้ไขเวลามันเข้ามาอย่าไปฟูมฟายอะไร แล้วกันอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าเรื่องขับรถก็อ่ะเบาๆลงหน่อยอย่าขับแรงระมัดระวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮะนั่นแหละครับ ใช่ใช่ครับผม อ๋อ <laughs> ครับ อืม คือ มันแสบมากเลยนะ <laughs> เขาเขาเขาลง story อบขนมใช่ไหมผมก็ได้ดีใจว่าแบบเฮ้ยโอ้โหเพื่อนลงทุนแบบอบขนมให้เลยฮะก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่มาส่งปรากฏว่าตอนเย็นแล้วแบบทำไมไม่มาส่งมันบอกว่าเปล่าฉันออกไปกินเองผมก็แบบเอ้า <laughs> อะไรอุตส่าห์รอได้กินทิปเลยนี่แต่ผมรู้พี่หนุ่มที่มันไม่ส่งมาเนี่ย เพราะว่าผมมั่นใจเลยว่ามันอบแล้วมันชิมแล้วมันไม่อร่อยมันกินไม่ได้มันเลยไม่ส่งให้ผม <laughs> มันไม่ส่งให้เพราะมันกินไม่ได้ผมเชื่อเลยหน้าพี่เฟิร์นเวลาหน้าผู้จัดการเวลาชิมเค้กที่ใบอบเนี่ยมันต้องแบบ อย่าส่งเลยเสียดายชื่ออย่างเงี้ย <laughs> มันเลยไม่ส่งมาผมมั่นใจมาก อ๋อไม่มีมีแต่เค้กทิปเนี่ยแหละที่มันไม่น่าจะอร่อยแล้วมันก็เลยไม่ส่งมาแค่นั้น